ทุกคนมาตามคำเรียกร้องนะครับพี่ถาเขาจัดให้แล้วในที่สุดนะครับผมดีใจมาก ทุกคนมาแล้วครับผมคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะครับมกราคมถึงพฤษภาคมนะฮะ สองพันยี่สิบหก ของ GMMTV และสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องได้มาแล้ว ForceBook Fan Con และ JoongDunk Fan Con มาแล้วดีใจมากดีใจมาก สี่ เมษายนกับ หก เมษายนนะฮะล็อกวันไว้เลย ForceBook Fan Con เนี่ยยูเนียนฮอลล์แล้ว หก เมษายน JoongDunk Fan Con ที่ยูเนียนฮอลล์เหมือนกัน แล้วทุกคนถามว่าปีนี้จะมี LOL ไหมนะ LOL จะเป็นรูปแบบไหนมาเหมือนกันครับผม Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบหก นะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเหมือนเดิม เฮ้ย มาทุกอย่างที่ต้องการครับผม เธอดีใจอ่ะ ForceBook Fan Con กับ JoongDunk Fan Con ไม่เห็นแล้วดีใจมากอ่ะส่วนที่เหลือครับผมคือที่ประกาศไปแล้ว นั่นคือ Me and T Fan Party และ After Party สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมนะฮะ และ สิบสาม สี่สิบห้า กุมภาพันธ์นั่นคือ Riser Music นะครับผม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี่ Polca Fan Meeting สาม มีนาคมเทยแฟร์พวกแกเป็นไงบ้าง ทีเนี้ยเขาจัดนะครับ ForceBook Fan Con เนี่ย สี่ เมษายน แล้วก็ หก เมษายน JoongDunk เนี่ยเขาก็จัดเผื่อๆไว้แหละเผื่อว่าเขาจะเพิ่มวันได้เพิ่มรอบได้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่แน่ๆหนึ่งรอบก็ดีใจตายแล้วจะได้ดู ForceBook กับ JoongDunk เธอมันก็คือเป็นช่วงหลังซีรีส์จบพอดีเนาะเมโลดี้จบ Dare You To Date จบอะไรเงี้ยแล้วก็มี fan con ต่อเลยเมษายน ฉันว่าทุกคนรอคอยสิ่งนี้ทุกคนคิดไปถึงว่าเอ๊ะ guest ของพวกเขาจะเป็นใครกันนะ ดีใจนี่ปลื้มปิ่มอยู่น้ำตาจะไหล แล้วบอกเลยว่าสไตล์ GMMTV นะเม็ดเยอะอยู่แล้ว อันเนี้ยแค่ประกาศเบื้องต้นเนาะที่เขาชัวร์ๆแล้ว มันก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมแทรกเข้ามาอีกหามีอะไรแบบกระแสขึ้นมาแทรกเข้ามาก็พร้อมที่จะมีอีเวนต์เพิ่มแน่นอนนะผมสไตล์ของเขานะก็รอติดตามแล้วกันครับเผื่อจะแบบว่าเผื่อจะมีใครเป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็แทรกเข้ามาก็ต้องติดตามกันต่อไปถ้ามีอะไรเข้ามาเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีละกัน วันนี้ประมาณนี้ไปก่อน